สบายดียามแลงพี่น้อง จี้แต่เห็นพ่อใหญ่มา อยู่ออกนานำพ่อใหญ่ ตั้งแต่มาไปนอนนาคืนเดียวเด้ เพราะว่ายังมันหนาวแฮงอยู่นา กลางคืนมันแฮงเย็นแฮงหนาว ก็เลยบ่ให้ไปช่วงนี้ อ้าโต คือหนักแต่ประตูนี่ ป้า เอ๊ะ ชูช่องโตนะเนาะ คักอีหลีเนาะ เฮ้ย ไปนอนกองดินกองหินกองทรายกันแล้วคักอีหลี มันหนาว หยั่วไว้เนาะเฮ้ย พ่อเพิ่นมา มาแลงวัน วันที่ 1 พุ้นแหละเมือ มาสองมื้อพี่น้อง วัยรุ่นขับรถไถ เฮือนก็เจาะ เฮือนที่เช่าตั้งไว้ 10 กว่าปีนะคะ ก็มาเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดบัดนี้แล้วขึ้นอยู่แล้วบัดนี้ บักด้ากับบักอันนั้น
ไว้เนาะ ก่อบ่เดียวก็ได้ แล้วเพิ่นเป็นหลังเก่งนะ
กับไผ เออ
ด้าเขาก็มาก่อ
เขาก็มานำหลังแรกๆ คือบ่เห็นเนาะ เห็น เออ ใส่กระจกอีกเลยพี่น้อง ติดกระจกอะไรดีแล้ว คือเฮือนข่อยใช้ไม้ ไม้ห่างฮูกึกปึ้งกึกปึ้งอยู่เด่น อ้าว พาลาดเลย อาบน้ำดีเลยนะ สระผมมานะ คำว่ามีเงินร่ำดี ถ้ามีเงินข่อยยังอยากใส่กระจกเลย จุบก็บ่ว่าเฮือนกูเป็นฮูกระป๋องกระแบ่ง ไม้ห่างออกห่างออกมาถืกแดด นางเฮ็ดหยังเกือกคะ เอาไปนำพ่อเด้อ พ่อหนีปะอีกเด้อ หนีปะกับบ่ชนดอก จะไปนามากกว่า ไปไว้มันค่ำโพดใหญ่แล้ว ป้า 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 โอ้ย มันวิดยามหนาวสิให้ไปอยู่ชมใจเบิ่ง วิดยามหนาวสิเอาไปถิ่มไว้อยู่นานี่โลด ถ้ามันจะเข้ามาเองฟลุด อันนี้ไปนอนคืนหนึ่งตั้งแต่มื้อมาใหม่ๆ แล้วก็บ่ได้อยากเข้ามาได้ บ่ได้อยากมา แต่ว่ามันหนาวแฮงเด้พี่น้อง หนาวแฮงแฮง แล้วก็ดึกก็บ่นอน เมื่อกี้ช่วงนี้นอนดึก 4 ทุ่ม บางมื้อก็ 3 ทุ่มกว่า บางมื้อก็ 4 ทุ่ม แล้วก็ผู้เฒ่าก็อยากนอนไว เมื่อกี้นานนอนเด้ ป้า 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 มันเย็นแฮงอีกอยู่เถียงนาค่ะ ขนาดนอนในเฮือนยังเย็นเลย แต่แม่นอยากไปอีหลีหลอนะ บ่ชนฮอดนำพ่ออีกนะ อยากไป ไปนะมิวกี้ ไป ไปขึ้นรถไป พ่อพาขึ้นรถเลาะบ้านลิ้น ไป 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 หยั่วไปก่อนพี่น้อง ไป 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 มาไว้ ป้าป้ามันค่ำพ่อใหญ่แล้วป้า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 ผู้ให้ผู้ตีมือเอวยอม
ไปหันเขาชักยาให้ พอกายไปหันเขาชักยาให้เหรอ เฮ้ยใครมานี่ชักยาเขาว่ะ มึงไม่ชักยา เขาชักยาได้ฮะ
บ่ไปก็อย่านะลูกย่านชักยาปะเขาชักยาเด็กน้อยปะปะปะ
ไปเห็นเขาชักยาเด้อ
อยู่น้ำพ่อเนาะ มันเช้าหนาวจังไปเนาะลูก
เอาไปชักยา
แม่นพ่อใหญ่ไปชักยาปะปะเด็กน้อยไปนำเลยก็จะสิชักยาให้เด็กน้อยอัดตู้ไว้ เออ กี้อัดไว้บ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหม ก็บอกว่าชักยาก็บ่ได้ยอมยาเด้อพี่น้อง ยั่วอันนี้ฮะ พ่อเพิ่นก็ เราให้หยุดหามือแต่ว่าสิมาแต่สองมือพี่น้องเพราะยัง มื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อฮื้อกับมื้อแล้วเพราะว่า ต้นข้าวโพดสิแห้งบ่มีคนหดก็เลยมาแต่สองมือ
อ่า
ว่าซักยาได้จึงยอมมา ก็บอกว่าซักยาก็บ่ยอมมาเพิ่นย้านเข็มย้านซักยา
ให้จมให้ดม
เว้าหน่อยหนึ่งก็บ่ให้จมให้จม
จมโลดจมโลด
บ่ให้จมเพิ่น
คนขี้ดื้อค่ะ จมจม
ให้ใช้จม
บ่ให้แม่ใช้จม
จมแล้วนะใครขี้ดื้อจมโลดขี้ดื้อยังเถอะจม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 
ให้ใช้จม ให้ใช้จม
จม สิจม
เพิ่นให้เพิ่นบ่ให้เว้าโอ้มันโมโหมันกำกระปัด ผู้สิตีแล้วผู้ ไผเว้ายังบ่ได้จมจมอยู่ อย่าจมเพิ่นจะบ่ให้จม
หนาวบ่หนาวมันจะออกนอนอ้าวมันสิปีนแล้วมันสิปีนนะ
จม
เออมันวิดหนาวได้ออกนอนจน เฮิงๆลายมือแล้วเด้อมันวิดหนาวจักหน่อยเด้อ
สบายดักแม่มึงบื้อๆเลยแหละ
เออ ไปนอนนานน้ำยายข่อยก็สบาย
นอนเบิ่งโทรศัพท์บื้อๆแล้ว
สบายใจสมเออนอนเบิ่งโทรศัพท์เฉยแล้วจะบ่อยู่ จะไปเห็นว่าเพิ่นอยากไปเด้อพี่น้อง มื้อสุดก่อนมันนอนนาจากมือ
ไฟใช้จมจมมิวกี้หรือไฟใช้
บ่นอนนามื้อหนึ่งติว่าหั่น เท่ากับนอนนาสองคืน
มิวกี้ขี่ดื้อมิวกี้ขี่ให้
ก่อนพ่อเพิ่นสิมาหับเอาว่าหั่นมื้อคืนหนึ่งแล้วพ่อมาหับเอา
มิวกี้ขี่เงาะ
แล้วก็วังมาแต่น้ำพ่อนี่ก็ไปนอนคืนหนึ่ง
ไปน้องคงแค่ ไปน้องคงแค่
ไปนำของแขกอีกแล้ว โอ้ยมันไปแล้วผัดอยากมาไปนำของแขกนี่คืออยากไปบนพ่อเพิ่นอยู่
ไปน้องคงแค่ไปน้องคงแค่ไปน้องคงแค่ ไปน้องคงแค่
ไปโลดไปโลด
ไปค่ะอยากไปอยากไปซื่อๆไปแล้วก็อยากขึ้นรถมาขึ้นรถไปนะพี่น้อง อยู่ลายมือแล้วบ่อยากอยู่
แล้วยังไปครับโพดใหญ่ก่อนยังไป
ข้าวโพดพ่อต้มจังไป พ่อเพิ่นมาสุดนี่พ่อเพิ่นเมื่อที่หนึ่งนี่บ่ได้ไปนำดอกพี่น้องเพราะว่าฮักกะมาบ่เฮิงเมื่อกี้ก็ยังบ่เบื่อเนาะ
อีกกี้
เฮิงสักพักหนึ่งเพิ่น จื้อได้ไปหัน <laughs> อีกี้ได้กินปลาแล้วไปหันได้ไปวัดจะอยู่นะเพิ่นว่าไปนำเครื่องแขได้กินปลาแล้ว
อันนี้ไปน้องของแม่
อ้าวเฮ็ดดีๆเนี่ยลูกมันห้ำเข้ากันแล้วค่ะ
ไปน้องของแม่
เป็นของแค่
มักข้าวโพดตึงเป็นเม็ดจังไปมันทันบ่เป็นเม็ดซ้ำ
มาไปน้องของแม่
ฮักกะมาได้8มื้อพี่น้องฮักกะมาแต่ผู้ยังบ่ฮอด10มื้อซ้ำ ตอนไปอยู่น้ำพ่อเพิ่นน่ะ16มื้อ มาพี่เขาก็ได้8มื้อ
น้ำของแค่
เพิ่น ให้แม่จมนี่คือบ่ให้แม่จมนะแต่ว่ามิวกี้สิเว้าขาดไปคำหนึ่ง
ให้จมให้
ให้แม่จมให้แม่จม
คำว่าให้แม่จมนี่คือบ่ให้จม
ให้
มิวกี้
ก็นะเขาเบื่อมีบ่เขาเบื่อ
มีหั้นแหล้ว อันผู้เตรียมการอันสิอันนี้หนู ซุ่มไปเนื้อว่าโทรมาว่าสิซื้อหนูมาให้พ่อมิวกี้เฮ็ดกิน หนูที่มันอันนี้แล้วแหละพี่น้องแต่ว่าก็เจ้าห้อยขายนะ เขาก็เอามาคั่วเฮ็ดเมนูต้มยำทำแกงเอ้ยบ่แม่นต้มยำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พอเมื่อกี้กาแล่นไปซื้อผักอีตู่ไปซื้อผักบัวมาไว้ จักสิเฮ็ดเมนูหยังท่าบัดเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ทันมาฮอดยันมืดพู้นแหละค่ะ มาแต่เซโปนพ่อไปใส่กับพ่อพีเจค่ะแต่ว่ายันมืดพู้นแหละเพราะว่าเห็นมาแต่เถื่อก็จนมืดทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า ว่า6 โมงกว่าประมาณนั้นเพิ่นมาค่ะ มื้อนี้ก็น่าจะบ่ฮอดทุ่มกว่าอยู่ดอก น่าจะมาฮอดไวอยู่
โอ้เพิ่นมาแต่ช่วงบ่ายบ่ช่วงบ่าย
เออมาแต่ช่วงบ่ายก็ใกล้สิฮอดแล้วแหละปานนี้นะ เพิ่นก็กำลังสิฮอดเซโนบ่จัก
มาดู
โอ้ยเบิ่งตุ่นเปิดให้ลูกเบิ่งนะ หนาว ลุกลุกลุกเพื่อนบ่ละหาอาบน้ำดีละหา พ่อเพิ่นมาเมื่อคืนนี่โอ้ยหยอกกันม่วนเพิ่นและเพิ่นแนวพ่อบ่ได้มาค้างอยู่เฮือน
แล้วมัน
หึงเด้
ต้นให้เบิ่งไว้
ม่วนเฮ็ดขี่ลังควายแล้วก็หัวอักอักอัก หยอกกับพ่อ มันจืดเลยเมื่อกี้ มือใดมือขึ้นมาก็บ่นอนพ่อที่ใช้บ่นอนแม่บ่นอนกี้ เด็กดื่นก็บ่นอนอันหยอกกัน
นี่บ่แงงๆนี่บ่
ผู้ใหญ่จนรับก่อนมันพู้นแหละ อย่าลิ้นแล้วก็เบิ่งตุนไปนะแม่ไปเบิ่งนั่งเบิ่งตุนแองแองปัดขี้ดินให้มันหน่อยฮะ โอเคเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สรุปกันยังบ่ได้กินข้าว มื้อเช้านี่ก็ต้มไก่แล้วกินสองคาบตอนเที่ยงพร้อม แล้วก็เบิดแล้วพี่น้อง แบบนี้แหละบ้านเฮา คือข้อยเว้าแหละ ถ้าเฮาซื้อกินก็บ่เกินเทื่อหนึ่ง อย่างหลายก็บ่เกินกินสองเทื่อ เหลือก็บ่มีแนวกินคือเก่า จักสิกินหยังแต่ละมื้อ คือกินไก่ตัวหนึ่งก็สองเทื่อกินก็เบิดแล้ว จักเฮ็ดหยังเมื่อกี้นะ ไปเลยเด้อ คลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง มิวกี้พ่อมันก็อยู่อีกคืนนี้ แล้วก็คืนมื้ออื่น มื้อฮือตอนเช้าก็เมือละ ค่ำบ่เมือผัด กกหมากสาลีกำลังงาม จักหน่อยมันแห้งตายเบิดพี่น้อง บ่ง่ายอีก เพราะว่าหมากสาลีหลายเติบเนาะ ไปแล้ว สบายดีทุกคน